นี่ก็คือเห็ดฟางไซส์ใหญ่ที่คุณพ่อเก็บมาจากสวนจากไร่สวนที่ไรคุณพ่อก็จะต้องได้กลับมาทีละ 3 ดอก4
ไป มา
ดอก 5 ดอกทั้งดอกบานแล้วก็ดอกตูมซึ่งพอได้มาแล้วถ้ายังไม่เอามาทำอะไรกินเราก็จะต้องเอามาล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็ต้มในน้ำเดือดสัก1
ดอก ซึ่ง
นาทีไม่ต้องให้เละมากจากนั้นก็เอามาเทใส่ตะแกรงพักเอาไว้ให้เย็นแล้วนำไปเก็บในตู้เย็นแบบนี้ก็จะเก็บได้นานว้าวทุกคนคุณพ่อได้เห็ดฟางมาอีกแล้วรอบนี้ดอกใหญ่บานกว่าหน้าบานาน่าซะอีก step เดิมกล้วยก็จะเอาเห็ดมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ลวกเก็บเอาไว้ครั้งนี้ก็จะลวกนานหน่อยลวกสัก5
จาก ว้าว ร ก็ เดิม แต่ครั้ง
นาทีให้เห็ดทั้งหมดสุกได้ที่เพราะวันนี้เราจะทำป่นเห็ดฟางพอลวกเสร็จก็จะต้องเอาเห็ดมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็ก
ให้ เพราะ
ๆ แบบนี้เวลากินจะได้เอาข้าวเหนียวมาจ้ำสะดวกสะดวกเสร็จเรียบร้อยพักเอาไว้ก่อนนำพริกสดมาคั่วในกระทะจนนิ่มแล้วก็ออกไหม้ประมาณนี้พริกเนี่ยจะใช้พันธุ์ไหนก็ได้นะคะ
เวลา หั่น นำ พริก
ขอแค่ให้เผ็ดก็พอปริมาณของพริกเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบของใครของมันนะคะว่าใครจะชอบแบบเผ็ดมากหรือว่าเผ็ดน้อยชอบเผ็ดประมาณไหนก็ใส่ลงไปประมาณนั้น
พอ คะ ชอบ
พอตำพริกเสร็จแล้วก็เอาเห็ดมาเทใส่ลงไปในครกได้ ต้นหอมกับผักชีก็ให้หั่นเป็นท่อนเล็กๆก็ไม่ถึงกับซอยนะคะ
ได้ แต่
หั่นประมาณนี้ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าผงชูรส
ปรุง
น้ำปลา แล้วก็เกลือเล็กน้อยจากนั้นก็ตำตำตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันใส่ต้นหอมแล้วก็ผักชีทั้งหมดตามลงไป
จาก ใส่
แล้วก็ตำตำตำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันอีกครั้ง ใครชอบรสเผ็ดแซ่บประมาณไหนก็ใส่เครื่องปรุงตามลงไปเพิ่มได้เลยค่ะ แต่คุณพ่อคุณแม่ของกล้วยน่ะพวกท่านเริ่มอายุมากแล้ว
ค่ะ
ก็เลยจะปรุงรสอ่อนๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้อ่อนมาก พอคุณพ่อทำเสร็จแล้วก็ชิมรสดูแล้วก็ให้คุณแม่ชิมบ้าง
มาก
คุณแม่ชิมแล้วก็ยกนิ้วให้คุณพ่อเลยค่ะไหนบานาน่าขอลองชิมบ้างสิคะอ๋อแซ่บหลายเยี่ยมจริง
ค่ะ ป
ๆจากนั้นบานาน่าก็จะเป็นคนตักป่นใส่จานแล้วก็นำไปรับประทานกับคุณพ่อคุณแม่ได้
จาก
มาค่ะ ซิมป่นปลาที่ฝีมือคุณพ่อทำ
ป่นเห็ดฟางเนาะ
ป่นเห็ดฟาง
เอาป่น <laughs> เอาไป ป่นเห็ดฟาง เป็นไงบ้างคะคุณพ่อ
อร่อย
แน่นอนอยู่แล้วคุณพ่อทำกับข้าวอร่อยมากนะคะ คุณแม่คะ อยากให้ทุกคนได้มาชิมป่นเห็ดฟางของคุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อทำกับข้าวอร่อยมาก ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแซ่บ
ครับ
โอ้ ฝีมือตัวเอง แซ่บอยู่แล้ว
อร่อย
มาค่ะทุกคนบานาน่าจะมาชิมป่นเห็ดฟางของคุณพ่อนะคะ เบิ่ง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  คุณพ่อเก็บสะสมมาหลายวันแล้วนะคะทุกคน <laughs> กว่าจะได้ป่นนะคะ คุณพ่อไปเก็บสะสมมานะคะกว่าจะได้เท่านี้นะคะ
ที่มา
นะ แซ่บหน่อย
ต่อมีแต่ดอกไงเนาะเดี๋ยวเบิ่งเฮ็ดเพ้อไปเรื่อยอยู่
ครั้งล่าสุดดอกใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าบานาน่าอีกนะคะ นี่ชิ้นส่วนของเขาเรียกอะไรที่มันเป็นร่มไหมดอกมันใช่ไหม
ดอกบาน
ดอกที่มันบาน
แซ่บไร คุณพ่อทำกับข้าวแซ่บมาก โอ้ยเอามาไง